เราจะมาคอนเฟิร์มดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน ทั้ง สิบสอง ราศีครบถ้วนในคลิปเดียวเลยนะครับ อยากเช็คดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วใช่ไหมกิจคอนเฟิร์มรวบรวมมาให้พร้อมกับคำทำนายครบทั้ง สิบสอง ราศีมาฟังกันเลยครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีพฤษภพิจิกมิถุนแล้วก็ธนูต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับท่านมีดาวโคจรทับแล้วก็เล็งดวงชะตาคือดาวอังคารแล้วก็ดาวเกรดซึ่งทับแล้วก็เล็งรวมถึงมีดาวมฤตยูมาสัมพันธ์ดวงชะตาทั้งทับแล้วก็เล็งซึ่งต้องบอกว่าตามหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าเมื่อดาวอังคารโคจรมาสัมพันธ์กับดาวเกตมันจะทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบผื่นแพ้ผิวหนังเกิดสะเก็ดหรือเป็นตุ่มใสๆขึ้นมาจะเป็นสิวเป็นผื่นได้ง่ายตรงนี้คุณต้องระวังนะครับและตามตำราโบราณเขาบอกว่าเมื่อดาวเกตสัมพันธ์กับดาวอังคารคุณจะมีโอกาสได้ลาภมาจากรถมาจากยวดยานพาหนะมาจากมิตรสหายนะครับและคุณจะได้รับข่าวดีข่าวที่คุณรอคอยมาจากเพื่อนฝูงมิตรสหายของคุณและคุณยังจะมีโอกาสในช่วงครึ่งเดือนนี้ที่จะได้เข้าไปในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับวัดวาอารามเกี่ยวข้องกับสถานที่สำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นตึกที่ทำการราชการหรือเป็นสถานที่โบราณที่เป็นสถานที่สำคัญสำคัญในสมัยโบราณนะครับและคุณมีโอกาสที่จะไปฟังเพลงไปฟังมหรสพไปดูหนังอย่างชัดเจนทีเดียวเลยนะครับแต่ในช่วงนี้ฮะอาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องซ่อมแซมเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถที่วุ่นวายเกี่ยวกับระบบไฟระบบน้ำตัวนี้คุณต้องระมัดระวังนะฮะมีโอกาสได้นั่งยานพาหนะที่มีความเร็วสูงเช่นเครื่องบินรถไฟหรือเข้าไปในอุโมงค์ยาวๆมีโอกาสมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้นะฮะตัวคุณเองจะมีโชคบางอย่างมาจากของเก่าๆอะไรเก่าๆเลขเก่าๆตรงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนด้วยนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนะครับคือช่วงนี้จะอารมณ์ร้อนจะรู้สึกว่าตัวเองหงุดหงิดมันขั้นเนื้อขั้นตัวรวมถึงจมูกช่วงนี้มันเหมือนไม่ค่อยโล่งแต่ช่วงนี้เซนส์ดีเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าใกล้เราเพราะฉะนั้นเราทำบุญช่วงนี้ขึ้นมากๆขอพรบูชาอะไรต่างๆคุณจะมีความสำเร็จที่ดีเยี่ยมอย่างมากๆเลยนะครับแต่ในระยะนี้เนี่ยก็ขอให้คุณจะต้องเก็บหอมรอมริบให้ดีหน่อยเพราะว่าจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมากแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับนายหน้านั้นคุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับของที่มันค้างค้างเงินที่มันค้างค้างโปรเจกต์ที่มันค้างจะทำเงินให้คุณคุณจะได้เพียงแต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายอกสบายใจจะมีญาติพี่น้องคนรู้จักมาขอความช่วยเหลือคุณจ่ายเงินช่วยเหลือซึ่งให้ไปก็อาจจะได้คืนช้าหรือไม่ได้คืนเลยนะครับแต่ถือได้ว่าการเงินการทองก็รอดไปได้ในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับถามถึงเรื่องเพื่อนฝูงครับต้องบอกว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่เพื่อนฝูงชักชวนไปเดินทางไกลไปทำบุญหรือไปในสถานที่ที่เป็นสถานที่โบราณสถานครับในเรื่องของบ้านยนยานพาหนะมีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่จะซื้อได้รวมถึงยังจะมีโชคลาภบางอย่างมาจากบ้านยวดยานพาหนะของตัวคุณเองด้วยนะครับในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสพบญาติพบพี่พบน้องประมาณสามคนหรือไม่ก็ต้องเจอกันสามครั้งนะครับซึ่งคุณจะมีโอกาสได้ไปกินอาหารเส้นๆเป็นอาหารรสเผ็ดรสจัดหรืออาจจะเป็นอาหารญี่ปุ่นตรงนี้มีโอกาสชัดเจนนะครับในช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะได้บุตรได้บริวารต้องบอกช่วงนี้ยังไม่ได้นะครับถ้าตั้งท้องอยู่ต้องระมัดระวังให้ดีอย่าไปเดินในที่ลื่นหรืออย่าไปเดินในที่ที่เป็นน้ำระวังจะหกล้มอาจจะถึงแท้งบุตรแท้งลูกได้ต้องเตือนลูกหลานด้วยนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับดวงคุณมีโอกาสบางอย่างเกี่ยวกับต่างชาติคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศถ้าขอวีซ่าคุณจะผ่านอยากจะได้คู่เป็นคนต่างชาติตรงนี้คุณมีโอกาส มากๆแต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงด้วยคำชมคำหวานคุณเป็นคนที่แพ้คนที่พูดดีกับเรานะครับและเป็นคนที่เจ็บเราไม่ค่อยจำด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังและปรับปรุงนะครับในเรื่องของสุขภาพก็มีเสริมนิดหนึ่งช่วงนี้ดาวเสาร์อาจจะสัมพันธ์ในดวงชะตาไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการปวดกระดูกต้องระมัดระวังด้วยนะครับส่วนเรื่องดาวของความสำเร็จนะครับตรงนี้ถือว่ามันค่อนข้างจะมาช้าแต่มันมาเพราะฉะนั้นชีวิตคุณอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานเหนื่อยหน่อยต้องสู้ต้องดิ้นรนต้องฝ่าฟันต้องพึ่งตนเองแต่มันจะผ่านพ้นไปในเกณฑ์ที่ดีนะครับเรื่องของการงานครับคุณจะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการที่ช่วยเหลือลับหลังไม่ได้แสดงตัวผู้ใหญ่ให้ความเมตตาตรงนี้ถือว่าดีมากๆเข้าหาผู้ใหญ่ก็จะเจริญก้าวหน้าดีนะครับสำหรับเลขมงคลในช่วงวันที่สิบหกตุลาคมถึงหนึ่งพฤศจิกายนนั่นก็คือสามศูนย์แปดห้าซึ่งท่านลองสลับกับกันนะไม่ว่าจะเป็น สามศูนย์ สามแปด สามห้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสาม อย่างนี้นำโชคให้กับคุณอย่างชัดเจนครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษกรกฎตุลและก็มังกรในช่วงวันที่สิบหกตุลาคมถึงหนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับมันมีดวงดาวสำคัญที่สำคัญของราศีตุลและก็ราศีเมษเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนั่นก็คือดาวศุกร์ที่โคจรร่วมอยู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็พุธรวมถึงเล็งราหูด้วยนะครับตามตำราโบราณเขาบอกว่าเมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้าทับดาวพุธมักจะมีความเห็นไม่ค่อยตรงกับคนใกล้ชิดนั่นก็หมายความว่าในช่วงนี้นะครับคุณเองอาจจะมีปากเสียงความคิดที่ไม่ตรงกันอาจจะไปขอความช่วยเหลือหรือว่าอาจจะไปคุยอะไรกันเนี่ยมักจะทะเลาะกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวได้ง่ายมีการโต้แย้งกันเกิดขึ้นในที่ทำงานหรือว่าในเรื่องของเกี่ยวกับการเงินนะครับแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภจากบุคคลใกล้ชิดแล้วก็มิตรสหายเช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับคือดาวอาทิตย์โคจรเข้าสัมพันธ์กับดาวศุกร์เขาบอกว่าการงานที่คุณทำไว้เนี่ยจะเป็นผลสำเร็จจะเกิดผลดีเพื่อนต่างเพศหรือคนต่างเพศจะให้คุณแก่คุณอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษกรกฎตุลแล้วก็มังกรในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีดาวคำพูดที่เรียกได้ว่าเด่นแล้วก็ดีมากๆคือหมายความว่าในช่วงนี้ถ้าคุณพูดจาเจรจาตกลงเรื่องผลประโยชน์กับใครเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการดิวธุรกิจการขอความช่วยเหลือการกู้ยืมเงินการขอผัดผ่อนหนี้สินต่างๆคุณจะประสบความสำเร็จแม้แต่เรื่องของการทวงหนี้ด้วยนะครับแต่สิ่งแปลกๆจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ก็คือคุณเองจะขับรถหลงฮะอยู่ดีๆเขาไปก็ไปเจอซอยตันทางตันหลงทางแล้วคุณจะรู้สึกในช่วงนี้เนี่ยสุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยมันจะค่อนข้างอ่อนเพลียแล้วก็ทรุดโทรมมันจะมีเรื่องบางอย่างให้คุณต้องเครียดคิดมากนะครับเอกสารที่คุณทำต่างๆมันจะผิดพลาดมันจะวุ่นวายนะครับตรงนี้คุณต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับและต้องระมัดระวังเรื่องความใจร้อนและความจุกจิกจู้จี้ของตัวคุณเองด้วยนะครับเพราะช่วงนี้นะมีทั้งดาวราหูแล้วก็ดาวเสาร์ทั้งทับทั้งเล็งอยู่ทั้งสี่ราศีนี้เลยนะครับแต่โดยรวมนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เอาตัวรอดได้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองที่สำหรับส่วนตัวผมนะผมมองว่าค่อนข้างจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ว่าการที่มีเงินเข้ามาเงินก้อนที่คุณรอคอยจะได้เป็นบางส่วนแต่มันจะหมดไปอย่างรวดเร็วมีเหตุที่จะต้องใช้เงินหมดไปอย่างรวดเร็วกับเรื่องของสุขภาพวิถีชีวิตอะไรบางอย่างกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนั่นแสดงว่าตัวคุณเองอาจจะป่วยหรือว่าคนใกล้ตัวคุณอาจจะป่วยแล้วคุณอาจจะต้องไปช่วยเขานะครับแล้วก็มีคนใกล้ชิดจะมาทำให้คุณเดือดร้อนเรื่องเงินโดยเฉพาะเกี่ยวกับการหยิบยืมไปทำธุรกิจไปต่อยอดไปใช้หนี้ตรงนี้ต้องระมัดระวังถ้าเป็นไปได้นะครับให้ ให้น้อยที่สุดให้ได้ครับแต่พยายามให้น้อยที่สุดเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้คืนนะครับเพื่อนฝูงของคุณในช่วงนี้ฮะจะชักชวนคุณไปสถานที่ที่เกี่ยวกับศาสนาหรือเกี่ยวกับต่างประเทศนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์การจะเดินทางไปวัดวาอารามไปสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจะเดินทางไปต่างประเทศในภูมิทัศน์ที่เป็นลักษณะเหมือนภูเขาตรงนี้มีโอกาสเลยอาจจะไปไหว้พระบนภูเขาหรือสถานที่ไหว้พระเมื่อมองไปใกล้ๆนั้นจะมองเห็นภูเขานะครับตรงนี้เป็นไปได้ชัดเจนมากๆเลยนะต้องบอกว่าช่วงนี้ถ้าคุณเดินทางไปทำบุญแล้วไปขอพรไม่ว่าจะเป็นขอพรในเรื่องของโชคลาภเรื่องของการงานในสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะมีเกณฑ์สำเร็จอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ฮะบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคุณนั้นอาจจะมีเกณฑ์การซ่อมแซมปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำเรื่องของโครงสร้างมันเก่ามันแตกมันหักเกี่ยวกับตัวบ้านหรือรถนะฮะและในช่วงนี้ฮะคุณจะมีเหตุน้อยอกน้อยใจญาติพี่น้องเนี่ยค่อนข้างเด่นชัดเลยนะคือคุณจะงอนงอนญาติพี่น้องแล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมแต่ตรงนี้อย่าไปคิดเยอะนะผมแนะนำในช่วงนี้ให้คุณไปถวายสังฆทานหรือไปปล่อยปลาไหลจะทำให้ชีวิตที่ติดขัดอยู่ของคุณนั้นลื่นไหลในช่วงนี้ถ้าคุณอยากได้บุตรบริวารยังไม่มีเกณฑ์นะครับแต่ถ้ามีเกณฑ์การลุ้นเพศอยู่นะครับมีโอกาสที่จะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณที่คุณรักใคร่นับถือจะเจ็บป่วยหรือจะตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งระมัดระวังการเจ็บป่วยและการจากไปของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยในช่วงนี้ครับในเรื่องของความรักครับคนโสดเนี่ยคนเข้ามาจะค่อนข้างเป็นคนเจ้าชู้นะครับอาจจะมีแฟนอยู่แล้วมีคู่แล้วแต่โกหกเราไม่พูดความจริงกับเราทำให้คุณเองนั้นมีปัญหาในชีวิตอยู่เนืองๆเลยทีเดียวนะแต่ต้องบอกตรงนี้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปรวมถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วครับในช่วงนี้คุณเองนั้นจะรู้สึกว่ามันเหมือนจับโกหกคนรักอะไรได้บางอย่างแล้วคุณก็เครียดและก็คิดมากแนะนำนะครับถ้าคุณมีความรู้สึกอย่างนี้ขอให้พูดไปตรงๆถามไปตรงๆเลยนะครับแล้วมันจะสามารถเคลียร์ปัญหาได้ถ้าคุณรับกับความจริงที่มันเกิดขึ้นได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับและที่สำคัญครับอยากให้คุณพูดจากันด้วยความไพเราะเราเองยิ่งสนิทกันยิ่งใกล้กันควรจะต้องพูดจากันดีๆนะครับในเรื่องของความสำเร็จต่างๆถือว่ามาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับโชคลาภจะมีมาจากเลขเก่าๆที่คุณเสี่ยงแล้วมันไม่ถูกแต่งวดนี้มันจะมีเกณฑ์กลับมาถูกนะครับสำหรับเลขมงคลของท่านในช่วง สิบหก ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนั้นก็คือ สองเจ็ดเก้าหก นะฮะลองสับกับกันดูนะครับไม่ว่าจะเป็น สองเจ็ด สองเก้า สองหก หกเก้า หกเจ็ด หกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดหก เหล่านี้ล้วนนำโชคให้กับคุณอย่างแน่นอนครับสำหรับชาวราศีสิงห์ชาวราศีกันชาวราศีกุมแล้วก็ชาวราศีมีนถ้าพูดถึงในเรื่องการเงินของสี่ราศีนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับต้องบอกว่าคุณเองจะมีรายได้พิเศษเข้ามานะครับแต่รายได้พิเศษมันจะกลายมาเป็นรายได้ประจำนะครับคุณจะได้รับผลตอบแทนที่เป็นเงินสดก้อนใหญ่เข้ามาก้อนหนึ่งคุณจะได้ลาภลอยจากเงินเก่าๆหรือแม้แต่หนี้เก่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยนะครับแล้วการเสี่ยงโชคของคุณนั้นถ้าคุณอยากจะถูกผมแนะนำนะครับให้คุณไปสถานที่เก่าๆเช่นวัดวาอารามเก่าๆที่มันเกินร้อยปีหรือว่าซื้อกับคนที่อายุ มากๆหรือให้คนแก่เขียนเลขให้นะครับอันนี้จะนำโชคให้คุณเลยนะครับคุณเองนั้นรายจ่ายจะเยอะก็จริงที่ผ่านมาเหนื่อยเรื่องเงินก็จริงแต่ในระยะนี้นะครับการเงินคุณจะดีขึ้นนะครับแต่ต้องระมัดระวังจะมีเคราะห์ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คือเงินคุณเนี่ยจะหายเพราะงั้นคุณต้องเก็บให้ดีเลยนะครับเงินมันจะหายเงินมันจะขาดวางกระเป๋าตังค์อยู่อยู่ดีๆเอ๊ะทำไมเงินมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะครับคุณเองต้องระมัดระวังด้วยนะฮะแล้วคุณจะเดือดร้อนจากการกู้ยืมเงินหรือการให้กู้ยืมเงินให้ระมัดระวังจะเป็นหนี้เพราะเพศตรงข้ามลูกหนี้หนีหน้าเจ้าหนี้เร่งรัดหนี้สินจนคุณเหนื่อยแทบจะเอาตัวไม่รอดแต่มันรอดได้อย่างแน่นอนตรงนี้ผมก็ขอคอนเฟิร์มนะครับในเรื่องของการงานนะครับต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาคนเขามองไม่เห็นคุณงามความดีของคุณนะเขามองข้ามหัวคุณไปตลอดเลยคุณทำสิบเนี่ยได้รับผลตอบแทนกลับมาแค่สองบางทีถูกคนอื่นแย่งผลงานไปนะฮะในช่วงนี้นะฮะผลงานคุณก็จะมาปรากฏอีกครั้งหนึ่งคุณจะได้รับความเชื่อถือความไว้วางใจจากผู้ที่เกี่ยวข้องทำให้คุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงปรากฏนะฮะคุณเองจะได้มีโอกาสใกล้ชิดกับบุคคลระดับหัวหน้าผู้อำนวยการหรือเจ้าของกิจการที่เป็นเพศชายซึ่งมีบทบาทอย่างยิ่งต่อความสำเร็จทางด้านการงานของคุณในช่วงนี้เลยแนะนำให้คุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่าได้ห่างเหินผู้ใหญ่นะที่ผ่านมาคุณมีปัญหากับผู้ใหญ่มากๆเพราะว่าคุณเองนั้นประจบสอพอไม่เป็นต้องบอกในช่วงนี้ถ้าคุณคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวเรื่องของการงานคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลยที่ทำงานเนี่ยจะมีระเบียบใหม่ๆออกมาซึ่งจะเป็นผลดีกับคุณโดยตรงแต่มันจะต้องเหนื่อยหน่อยและมันจะต้องทำให้คุณวุ่นวายแต่โดยรวมแล้วจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหรือแม้แต่ช่วงนี้ถ้าคุณค้าขายอยู่นะครับมันจะมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ปรับเปลี่ยนขึ้นมาทำให้คุณยุ่งยากขึ้นแต่ในท้ายที่สุดแล้วตัวคุณเองจะได้เงินมากขึ้นและคุณก็จะรอดพ้นจากอุปสรรคทางด้านการเงินไปได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดอย่างแน่นอนตรงนี้คอนเฟิร์มเลยนะครับในเรื่องของความรักครับคนโสดอยู่จะโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์มีมิตรต่างเพศเข้ามาหลายคนให้เลือกเลยนะมีทั้งโสดม่ายทั้งผู้ใหญ่และวัยรุ่นนะครับแต่ช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะจริงจังหรือคิดจะมีความรักคิดจะมีคู่ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะฮะถ้าพ้นช่วงนี้ไปเนี่ยอาจจะหายาวเลยเขาจะเป็นคนที่เหมือนตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างจะดีเรียกได้ว่าชัดเจนจริงๆเลยนะครับแต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วนะฮะคนรักช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจะค่อนข้างเครียดมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องการงานและเรื่องหนี้สินนะครับแต่ถ้าในระยะนี้ไม่มีเพศตรงข้ามเข้ามาเลยนะครับคุณเองจะได้ลาภเป็นของมีค่านะครับในช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวคุณนิดหนึ่งนะคือคุณจะหงุดหงิดง่ายอยู่ดีๆมีเพื่อนสนิทมาแอบใส่ร้ายคุณลับหลังจะทำให้คุณอารมณ์หงุดหงิดง่ายช่วงนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับและในช่วงนี้นะครับจะมีเพื่อนแอบชอบเราจริงๆมีเพื่อนแอบชอบเรามานานแล้วครับแต่เขามาในลักษณะของความเป็นมิตรแต่ผมไม่แนะนำให้คบคบเป็นคนรักนี่ห้ามเลยนะครับให้คุณเป็นเพื่อนอย่างนี้แหละแล้วมันจะดีตลอดไปเลยนะครับในช่วงนี้คุณจะไปเกี่ยวข้องกับคนป่วยสถานพยาบาลหรือคุณจะต้องเดินทางไปหา ญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยนะครับถ้าอยากจะโยกย้ายที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานสามารถทำได้อย่างชัดเจนเลยนะครับและในดวงชะตาอาจจะมีญาติพี่น้องโทรศัพท์มาหาคุณมาขอความช่วยเหลือหรือมาอาศัยอยู่กับคุณหรือมีเหตุที่คุณจะต้องไปอาศัยญาติพี่น้องอยู่ในช่วงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวเลยนะครับสำหรับสุขภาพครับจะต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับคู่สมรสแฟนผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยในช่วงนี้นะครับและที่สำคัญครับมันจะมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับยวดยานพาหนะขอให้ระวังนะครับช่วงนี้นะฮะไม่ควรให้ใครยืมรถหรือยืมของมีค่าของเราไปเพราะจะเกิดการเสียหายนะครับระวังการเจ็บป่วยจากการใช้สิ่งแปลกปลอมการติดเชื้อระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบลำไส้อักเสบโรคเกี่ยวกับปากเหงือกฟันต่อมทอนซิลจะมาทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพครับสำหรับเลขมงคลที่จะทำให้ดวงชะตาท่านนั้นโดดเด่นมากๆก็คือหนึ่งสี่แปดห้านะครับลองสลับกับกันดูนะไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งห้า สี่แปดสี่ห้าสี่หนึ่ง แปดหนึ่งแปดสี่แปดห้า ห้าแปดห้าสี่ห้าหนึ่งจะนำโชคให้คุณในช่วงที่สิบหกตุลาถึงหนึ่งพฤศจิกายนหกห้าอย่างแน่นอนครับ